อื้อหือเกลือเป็นก้อนเลย
เออ
อ่ะค่อยๆลง
มึงถ่ายสารคดีสัตว์ป่าเยอะ
แล้วก็ยกขาขึ้นเลย
เออ
แล้วก็ยกขาขึ้นเลย
มึงก็ไปไกลเฮีย
เออ มันลอยไปเอง
มีอะไร มีอะไรฝากถึงลูกถึงเมียไหม
เดี๋ยวจะลอยไปฝั่งอิสราเอล
โอ้คุณลูกพาหนังสือไปอ่ะ
ฝั่งนู้นจะเป็นอิสราเอลถ้าเห็นน่ะภูเขาน่ะเดดซีจะแบ่งครึ่งระหว่างจอร์แดนกับอิสราเอล
มึงก็ไปไกลเกินเฮียกูจะลอยแล้วเนี่ยสัตว์ อันนี้โคลนนี่ช่วยอะไรเนี่ย
ช่วยทุกอย่างเลย บำรุงหน้าเขาเอาโคลนแล้วก็ เอาเกลือของเดดซีเนี่ยไปผ่านกระบวนการ ของเขา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสดแบบเนี้ยแล้วก็ไป เนี่ยส่วนใหญ่จะสดแบบนี้ แล้วก็ไปทำเป็นที่พอกหน้าที่มาร์กหน้าส่งขายไปทั่วโลก เกลือช่วยได้ทุกอย่าง รักษาผิวอะไรเพราะว่า เกลือเดดซีถือเป็นเกลือที่ดีที่สุดโคลนเดดซีก็ถือเป็นโคลนที่ดีที่สุดเหมือนกัน